สวัสดีค่ะ วันนี้อุ่นรักษามีเคล็ดไม่ลับฉบับการเลือกไข่มาแนะนำค่ะ ก่อนอื่นขอไปเก็บไข่สดๆจากเล้าของเรา และจะนำไปเปรียบเทียบกับไข่ที่ซื้อให้เห็นกันชัดๆไปเลยค่ะ สเต็ปแรกดูที่เปลือกไข่ได้เลยนะคะ ไข่สดนั้นจะมีผิวสากไม่เรียบเนียน เพราะยังมีเมือกของแม่ไก่ติดอยู่นั่นเองค่ะ สเต็ปต่อมาเอาไข่มาจุ่มกับน้ำ ไข่ที่สดกว่าจะลงไปนอนที่ก้นภาชนะในแนวขนานกับพื้น ไม่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งของไข่เชิดขึ้นนะคะ เพราะว่าภายในไข่นั้นมีอากาศน้อยอยู่ค่ะ ทำให้ไข่ยกตั้งขึ้นไม่ได้ สเต็ปสุดท้ายคงต้องตอกไข่ออกมาดูเลยค่ะ ไข่ที่สดกว่าเนื้อไข่ขาวจะเป็นวุ้น ส่วนไข่แดงจะเป็นลูกกลมสวยเป่งเต่งตึง และไม่แตกง่าย จึงเหมาะกับการนำไปกินสด หรือทำเมนูอื่นได้อย่างหลากหลายเลยค่ะ